กำลังเดินปะปนกับเราและอยู่ร่วมกับเราในสังคมเกือบ สองหมื่นห้าพัน คนค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้ถ้ามาตรการเน้นแต่ปราบปรามแต่ละเลยการฟื้นฟูเยียวยาเราคนไทยทุกคนในสังคมเนี่ยมีความเสี่ยงในเรื่องความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตค่ะอันนี้ก็คือปัญหาเรื่องของยาเสพติดที่พลเอกประยุทธ์แก้แบบไม่ครบวงจรแล้วแก้อย่างไม่ยั่งยืนค่ะ ค่ะ แต่จากการรายงานการดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะกลับพบว่าค่ะ กลุ่มผู้ป่วยจิตเวชที่มีสารเสพติด หกแสน กว่าคนที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ ที่มีโอกาสได้รับการบำบัดดูแลอย่างต่อเนื่องเนี่ย มีตัวเลขเพียงแค่ เกินครึ่งหนึ่งมาเล็กน้อยค่ะก็คือมีอยู่ประมาณสัก สามแสนหกหมื่น กว่าคนที่ได้รับการบำบัดดูแลอย่างต่อเนื่อง แต่มีกว่าอีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือเกือบ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก คน ที่ไม่ได้รับการรักษาบำบัดและก็ฟื้นฟู ตัวเลข สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก คนตรงนี้แหละค่ะ ในตัวเลขตรงนี้ยิ่งน่าตกใจไปกันใหญ่ค่ะเมื่อพบว่าค่ะในตัวเลขของผู้ที่ไม่ได้รับการบำบัดอย่างต่อเนื่องเนี่ยมีกลุ่มค่ะขอใช้แผ่นที่สามค่ะ มีกลุ่มผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดที่มีความเสี่ยงนะคะเรากำลังพูดถึงความเสี่ยงที่จะก่อความรุนแรง หมายความว่าเมื่อได้รับการบำบัดและคนในกลุ่มนี้ มีโอกาสที่มีความเสี่ยงจะใช้ความรุนแรงกับคนในสังคม กว่า ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ รายค่ะ กลับไม่ได้รับการดูแล ในจำนวน ห้าหมื่นสามพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ รายเนี่ยกลับไม่ได้รับการดูแลคือเหมือนกับ เข้าศูนย์บำบัดแล้วเจ้าหน้าที่ไม่ได้ติดตามดำเนินการประเมินผลสูงถึง สองหมื่นห้าพันสามร้อย สองหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบสี่ ราย ซึ่งหมายความว่าตัวเลข สองหมื่นห้าพัน กว่าคนตรงนี้ คือคนที่มีความเสี่ยงที่จะใช้ความรุนแรงกับคนในสังคมจึงไม่น่าแปลกใจค่ะที่วันนี้ เราจะเห็นข่าวรายวันของคนที่คลั่งยาเสพติดออกมาฆ่าพ่อแม่ออกมาทำร้ายประชาชน สิ่งที่สะท้อนให้เห็นตัวเลขเหล่านี้ก็คือตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจหรือวางแผนการจัดการปัญหายาเสพติดอย่างครบวงจรและที่สำคัญคือไม่ได้จัดการปัญหาอย่างยั่งยืนค่ะ และกำลังทำให้ความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตของคนไทยลดต่ำลง